สวัสดีครับ อี พี สอง นะครับ อี พี แรกเราสั่งการจาก terminal นะครับ รอบนี้จะสั่งการผ่าน Modbus นะครับ โดยใช้ IoT VBox Control ผ่านแอปพลิเคชัน VNet นะครับ ขั้นตอนแรกครับ ตั้งพารามิเตอร์ครับ เอฟ ศูนย์ เอฟ ศูนย์จุดศูนย์ เดี๋ยวดูมาดูในในคู่มือก่อนนะครับ เอฟ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ตั้งเป็น สอง นะครับ แล้วก็ เอฟ ศูนย์จุดศูนย์สาม ตั้งเป็น เก้า เพื่อควบคุมผ่าน Communication มี สอง ตัวแปรวิธีการกดนะครับ ขั้นแรกเราก็มากดที่พารามิเตอร์ แล้วก็ เอฟ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็ตั้งเป็น ตั้งเป็น สอง แล้วก็กด enter อีกทีนะครับ แล้วก็ข้ามไปที่ สาม นะครับ enter มาดูตัวแปร เก้า ถ้าเกิดเราสามารถปรับขึ้นปรับลงยังไงเวลาเราปรับ โอเค แล้วก็กดนะครับหนึ่งทีนะครับ เรียบร้อย โอเคนะครับ จากนั้นก็มาทำเอ่อทำ communication port นะครับ ตัวนี้เราทำเสร็จแล้วบน VNet อันนี้ผมพูดถึงเรื่องตัว communication นี่ประมาณสักร้อยคลิปได้แล้วนะครับ เอาต่อไปก็เสร็จแล้วก็มาทำแอปพลิเคชันนะครับต่อเลยนะครับ เอส วี Speed จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนเรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะ เราปรับ speed ไปที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ โอเค ก็จะขึ้น ห้าสิบเฮิร์ตซ์เอา speed สัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ speed มาจากไหนครับ มาจาก command parameter ที่หน้าสุดท้ายนะครับ คือหน้านี้ครับ ซึ่งจะอยู่ในคู่มือนะครับ ซึ่งอยู่ในคู่มือเลยนะครับ คู่มือ command จะอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับ อันนี้คือตำแหน่งนะครับ พัน นะครับ ถึง พัน เฮกนะครับ ก็คือตัวนี้ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อไป command speed นะครับ command การควบคุมนะครับ ควบคุมก็คือ command หนึ่งนะครับ เป็น forward นะครับ command สอง เป็น reverse command สาม เป็น jog นะครับ command สี่ เป็น jog ถอยหลังแล้วอันนี้คือ command นะครับ อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวลอง command แบบ jog ดูนะครับ เราเราตั้ง command สองดู โดย command command สาม jog เดินหน้านะครับ ใส่เป็น สาม นะครับ ตัวนี้จะเดินหน้า โอเค เข้านะ อ่า เดินหน้าที่ห้าเฮิร์ตซ์นะครับ อินเวอร์เตอร์จะวิ่งอยู่ที่ประมาณห้าเฮิร์ตซ์นะครับ สี่ถึงห้าเฮิร์ตซ์อ่า ต่อไปนะครับ เราไปลองหยุด stop ครับ stop อยู่ตำแหน่งอะไรครับ stop คือ command ห้านะครับ ใส่ ห้า เข้าไปเลยครับ ตัดตัดกระแสออกไปเลย อ่า พอใส่ ห้า ปุ๊บ มอเตอร์ก็หยุดทำงาน ต่อไปจะให้น้อง run อยู่ที่ run speed นะครับ ซึ่งอยู่ตำแหน่ง ตำแหน่ง หนึ่ง นะครับ อ่าน้องจะป้อน หนึ่ง นะครับ ที่ตัวแอปพลิเคชัน หนึ่งพอกดปุ่มเหลือง enter ปุ๊บ มอเตอร์ก็จะวิ่งทันทีนะครับ อันนี้คือ หนึ่ง มอเตอร์ มอเตอร์เดินหน้านะครับ ที่เท่าไหร่ครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อไปป้อน สอง เลยครับ ให้มอเตอร์ถอยหลังเลยนะครับ ผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ปุ๊บ มอเตอร์ก็จะหมุนถอยหลังนะครับ ต่อไปป้อนอ่าเมื่อกี้เราป้อน ห้า ป้อน ห้า คือเรา free stop นะครับ ตัดไฟออกจากตัวมอเตอร์ ต่อไปเราจะป้อน หก เพื่อให้มอเตอร์ค่อยๆ ลดความเร็วลงนะครับ น้องจะป้อน command หกอ่าโอเค มอเตอร์จะค่อยๆ ลดความเร็วลงนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ต่อไปอ่าปรับ speed เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคนะครับ นี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ละไวนะฮะห้าสิบเฮิร์ตซ์อ่า สั่ง run ครับ อ่า โอเค นะครับ มอเตอร์จะวิ่งไปที่ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์นะกระแสอยู่ที่ สามจุดเก้า แอมป์ นะครับตัวนี้เดี๋ยวเราเรามาดูพารามิเตอร์กันนะครับ พารามิเตอร์ตัวแรกนะครับ เดี๋ยวลดมาเหลือ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ก็ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ โอเค ลดที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทีนี้เรามาดูพารามิเตอร์นะครับ ก็คือดูจากตาราง ตัวนี้นะครับ สามารถอ่านได้ตั้งแต่ตำแหน่ง หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่ง นะครับ เป็นเลขฐาน สิบหก นะครับ จนถึงตัวนี้ทั้งหมด ยี่สิบห้า ตัวแปรที่เราดึงมาทั้งหมดแล้ว ตอนนี้น้องดึงมาทั้งหมดแล้วนะครับ ยี่สิบห้า ตัวแปร ยี่สิบห้าหรือยี่สิบหก ตัวแปรนะฮะ ตัวแปรแรกก็คือเฮิร์ตซ์นะครับ ตอนนี้วิ่งอยู่ที่ ยี่สิบห้า เฮิร์ตซ์นะครับ ตัวนี้เรามองไม่เห็นตรงนี้ แต่เราสามารถดูที่แอปพลิเคชันได้ voltage อยู่ที่ สามร้อย สิบห้าจุดห้า เวลาเช็คก็กดตรงนี้นะครับ เฮิร์ตซ์ยี่สิบห้า เฮิร์ตซ์นะครับ ตรงกันนะครับ แล้วก็ voltage อยู่ที่ สามร้อยสิบห้าจุดศูนย์ อันนี้ก็ สามร้อย สามร้อยสิบสามจุดหก ขึ้นเป็นเป็นค่า voltage output จริง อันต่อมาจะเป็นค่า output voltage นะครับ เป็น สิบสอง ซึ่งจะไม่มีในหน้าหน้าหน้านี้ แต่ว่าจะอยู่ในแอปพลิเคชันนะครับ แอมป์ แอมป์อยู่ที่ แอมป์จะอยู่ที่ สามจุดเก้าเก้า ตัวนี้ก็อยู่ที่ สามจุดเก้าเก้า แอมป์นะครับ ต่อไป เอ่อ กิโลวัตต์อยู่ที่ ศูนย์จุด สอง กิโลวัตต์เนาะ กิโลวัตต์ไม่ขึ้นใช่ไหมฮะ แอมป์อยู่ที่ สี่ แอมป์เมื่อกี้เนาะ กิโลวัตต์ไม่ขึ้น เปอร์เซ็นต์ torque อยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์เองนะครับ แล้วก็มีค่าอื่นไหมฮะ หน้าหน้าเพจอื่น โอเค เพจอื่นเราก็จะเห็นว่ามีตัว output hertz คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะ เอ่อ เดี๋ยวผมจะลองเพิ่มนะครับ เพิ่ม frequency อันนี้จะเพิ่มไม่ได้ละใช่ไหมต้องเพิ่มจากอีกด้านหนึ่ง นะครับ โอเค แล้วก็ มีค่าตัวอื่นอีกไหมไม่มีละ อ่า ประมาณนี้ อ่า ต่อไปก็เราหน้า command เนาะ ไปทำการหยุดมอเตอร์ นะครับ หยุดมอเตอร์ หยุดมอเตอร์ก็ command เอ่อ command ห้าเลยก็ได้ ตัด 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 ตัดไฟออกจากเพลาไปเลยนะครับ จากมอเตอร์ไปเลย อันนี้คือตัด ตัดไปเลยให้มอเตอร์วิ่งฟรีนะครับ ประมาณนี้นะครับ การใช้ตัวอินเวอร์เตอร์ควบคุมมอเตอร์ แล้วก็ใช้ IoT ผ่านแอปพลิเคชัน สวัสดีครับ